สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายโสก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ อากาศก็บ่ทายให้เบิ่งดอกจ้ามื้อนี้ <laughs> คือเก่าหิมะกำลังอันหิมะกำลังสิละลายจ้าแต่ว่าจักมื้อใดสิตกลงมาอีก เดือนน่ะ อีหยังก็ล่ะเดือนมีนาเมษานี่เดี๋ยวก็ฝนอากาศอากาศแปรปรวนจ้าตอนนี้อากาศแปรปรวนเดือนมีนานี่ เมษานี่เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หิมะเดี๋ยวก็ แดดออกจังซี่นะมื้อหนึ่งสี่ฤดูจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้ไปเก็บเห็ดแล้ว ยายโสเฮ็ดอีหยังกำลังว่าสิกินกาแฟพี่น้อง กาแฟก็ฮ้อนฮ้อนกับขนมปังนี่ล่ะนี่ล่ะแนวกินง่าย สวยๆแน่สวยๆแน่จังค่อยสิกินจังซี่นะสวยๆแน่ยังสิกินข้าวกินกาแฟก่อนจ้ะ คาเฟอีนยังบ่ทันทำงาน สมองยังบ่ทันได้ทำงานกาแฟยังบ่ทันได้กิน นี่สิมาเว้าเรื่องหยังมื้อนี้วะเต้ เรื่องประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเทียผู้กำลังสิมาอยู่สวีเดนจังซี่นะ เทียค่าเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆจ้ะ อันเพิ่นกำลังว่าสิเดินทางมาสวีเดนเพิ่นก็เลยหาข้อมูลเนาะเพิ่นหาข้อมูลว่า หมู่เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วจังซี่นะหมู่เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วอยู่สวีเดน เพิ่นได้ยินหมู่เพิ่นว่า เรื่องการทำงอกทำงานนี่ล่ะจ้ะ คนเฮานี่ก่อนสิมา อยู่เมืองนอกเมืองนาเฮาก็ หาประสบการณ์หาข้อมูลเนาะก็ถามถ้าถามคนผิดก็เข้าใจผิดเด้พี่น้องถ้าถามคนถูกกันถามคนถูกผู้ที่เขารู้จริงนี่ก็เป็นความรู้ของเฮาจ้ะเฮาต้องถามหลายๆคนหาข้อมูลหลายๆหม่องจ้ะ บ่ต้องบ่บ่ว่าบ่บ่แม่นแต่ไปถามผู้หนึ่งผู้เดียวจ้ะ ถามหลายๆคนแล้วก็หาข้อมูล แล้วก็ดีแล้วที่น้องถามหมู่ถามหลายๆคนเนาะ หมู่เพิ่นว่า ถ้ามาทำงานอยู่สวีเดนนี่ทำงานใหม่ๆนี่ค่าแรงนั่นขั้นต่ำหกสิบห้าโครนเพิ่นว่าหมู่เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นต่อไปหมู่เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นก็เลยว่า มันแม่นอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยถามหมู่เนาะว่ามันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นนี่ว่า ทุกงานหยังก็สร้างว่าซั่นเพิ่นว่างานหยังก็สร้างถ้าเข้างานใหม่นี่หกสิบห้าโครนเพิ่นว่า ชั่วโมงละชั่วโมงละเด้บ่แม่นหมดมื้อเด้พี่น้องชั่วโมงละหกสิบห้าโครน บาดที่นี่ ถามว่าแม่นทุกงานทุกหยังน่ะมันก็บ่ถูกเนาะอันผิดแล้วล่ะอันว่าทุกงานนี่จ้ะ ต้องถามก่อนว่า ทำแบบใดเนาะจ้ะทำงานแบบใดถ้าแม่น ทำงานนี่สิมีทำงานเงินดำกับทำทำงานเงินขาว ทำงานเงินดำนี่เงินเป็นแบบใดยายโสเงินเป็นสีดำติหรือว่าดำคือถ่านนี่ติบ่สิว่าบ่แม่น ทำงานเงินดำนี่ก็คือ สมมุติว่าเฮาไปเฮ็ดงานซอยหมู่ซอยพวกเฮาจั่งซี้นะ แล้วก็เฮาอั่นเอาเงินเอาเงินยื่นให้กันโลดจั่งซี้แหมพี่น้องบ่ต้องไปบ่แม่นบ่แม่นว่าอั่นไปเฮ็ดกระดาษไปเฮ็ดหนังสือให้บ่ต้องผ่านธนาคารบ่ต้องผ่านผ่านแบงก์จั่งซี้นะบ่ต้อง เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายจั่งซี้เขาเอิ้นว่าเงินดำก็คือว่าหมู่เฮาเปิดสมมุติว่าหมู่เฮาเปิดร้านอาหารจั่งซี้แม่นบ่ เออมาเฮ็ดงานซอยเฮาแหน่มื้อนี้มาหั่นผักหั่นเนื้อหั่นหมูซอยเฮาแหน่มื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิให้เท่านั้นเท่านี้ดอกจั่งซี้เอออันนั้นว่าเฮ็ดแล้วก็เฮาก็ยื่นเงินให้กันโลดจ้ะเงินสดให้กันโลดอันนั้นเขาเอิ้นว่าเงินดำจ้ะ เงินดำเงินที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ บาดทีนี้เงินขาวก็คือเงินนี่หัวหน้างานเฮาน่ะ เจ้านายนี่เจ้านายหรือว่าหัวหน้างานเฮานี่หรือว่าบอสเฮานี่ เฮ็ดให้เฮ็ดกระดาษเฮ็ดกระดาษเฮ็ดอิหยังให้ถูกต้องจั่งซี้แหม ถูกต้องแบบนี้ก็เวลาโอนเงินก็ผ่านบัญชอกบัญชีเฮาจั่งซี้นะ เพิ่นซุมนั้นเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเสียภาษีเนาะเพิ่นเสียภาษีเอาคนงานจั่งซี้นะ อันนั้นเอิ้นว่าเงินขาวจ้ะ ถ้าถ้าเฮ็ดงานเงินขาวน่ะมันบ่มีดอกจ้ะชั่วโมงละ หกสิบห้าโคน อย่างต่ำๆนี่ก็ได้ชั่วโมงละร้อยกว่าโคนจ้ะ ร้อยกว่าโคนเนาะอย่าให้เขาตั๋วเขาต้มได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อผู้ที่มาใหม่ก็ได้ อันแบบที่ว่าหมู่น่ะก็จักรู้จริงบ่รู้จริงจั่งซี้นะเว้าสู่กันฟังจั่งซี้นะคันว่าเหมา เหมาหมดงาน คันว่างานทุกอย่างได้เริ่มต้นนี่ชั่วโมงละหกสิบห้าโคนนี่นี่ก็คือตั๋วกันเนาะคนบ่รู้จริงจั่งซี้นะ อย่างต่ำค่าแรงขั้นต่ำนี่มันต้องชั่วโมงละร้อยกว่าโคนจ้ะอย่างขี้ร้ายมันต่อไป ถ้าเป็น ถ้าเป็นแรงงานผู้ใหญ่เฮาเด้นี่ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องแรงงานเอาคือจังว่าแรงงานผู้ใหญ่แรงงานเด็กว่าติ ร้อยกว่าโคนจ้ะชั่วโมงละร้อยกว่าโคนอยู่แล้วจ้ะก่อนหักภาษีนั่นน่ะ อืม งานหยังก็ช่างจ้ะ ถ้าว่าเอ่อถ้าเป็นงานขาววันต่อไปถ้าเป็นงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่ถ้าเป็นงานดำนี่ ชั่วโมงละสี่สิบห้าสิบชั่วโมงละหกสิบเจ็ดสิบก็ว่ากันไปเนาะอันนี้คือการไปซอยหมู่ซอยพวกคือการว่ายื่นเงินให้กันแต่ว่าทุกมื้อนี่ก็บ่มีผู้ใดเขาอยากเฮ็ดดอกพี่น้องมันเสี่ยง เจ้านายก็เสี่ยงผู้จ้างก็เสี่ยงอันผู้ไปรับจ้างนี่ก็เสี่ยง ค่าเทียตำรวจตำอ่าล่าเขาไปตรวจไปหยังไปเช็คไปหยังจั่งซี้ไปทำงานจั่งซี้ มันถูกจับถูกหยังมามันยากมันติดแบล็กหลอกแบล็คลิสต์ไปจั่งซี้นะยิ่งเฮามา สวีเดนมาใหม่มาเมืองนอกใหม่ๆจั่งซี้ยิ่งบ่บ่เป็นตาไปเฮ็ดจ้ะโอ้ยตั้งแต่กี้ยายโสนี่ก็คือกันจ้ะ เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้งานเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดสิได้งานทำจั่งซี้นะ ก็คือว่าไผมาจ้างหยังก็อยากไปจังซี่นะเฮากำลังเฮากำลังต้องการงานเนาะอยากหาเงินเป็นของเจ้าของวันต่อไป ใจเย็นๆใจเย็นๆเรียนซะก่อน เรียนภาษาให้มันได้ซะก่อน จักปีสองปีซะก่อนจ้ะคลิปได้ยายโสก็สิเว้าแต่คำนี้แหละจ้ะเรียนซะก่อนอนาคตดีอีหลีจะเรียนเรียนภาษาให้มันได้มันสื่อสารกับเขาได้ซะก่อนจ้ะ อัน คือว่าอันเขาจ้างผู้ใหญ่จ้างเด็กน้อยคือว่าบ่คือกันแรงงานเด็กเขาก็จ้างที่ยายโสว่าซั่นอันคำว่าเด็กน้อยนี่คือ อันเด็กน้อยที่เขาเรียนน่ะพี่พี่น้องสิบห้า สิบหกปีจังซี่สิบหก สิบเจ็ดปีจังซี่เขาไปอันเขากำลังเรียนอยู่แบบเวลาอัน เขาปิดเทอมจังซี่พี่น้องงานหน้าร้อนจังซี่นะ เขาไปทำงานหน้าร้อนเด้ อันเด็กน้อยบ้านนี่วันต่อไปเขาไปหาเฮ็ดงานหน้าร้อน เขาก็สิมีค่าแรงอีกแบบนึงจ้ะนั่นคือค่าแรงเอิ้นว่าค่าแรงเด็กน้อยเนาะ มีค่าแรงอีกแบบนึงอันนี้เท่าใดยายโสก็บ่มั่นใจเนาะก็บ่รู้จ้ะแต่ว่าต่ำลงมาอีก ต่ำลงมาอีกระดับนึงกว่าผู้ใหญ่เฮาจังซี่นะ ก็เว้าสู่กันฟังจ้ะพี่น้อง อย่าให้ผู้ใด อย่าให้ผู้ใดตั๋วผู้ใดต้มได้จ้ะอยู่เมืองนอกใหม่ๆนี่อยากไปหาเฮ็ดงานเลยเด้ใจนี่อยากหาเงินเลยวันต่อไปบ่อยากเรียนหนังสือบ่อยากเรียนภาษาว่ามันเสียเวลา บาดที่นี่ ในเมื่อเฮาบ่ได้ภาษาแล้วผู้ใดเขาสิอยากจ้างเฮาอย่างน้อยๆเฮาก็ต้อง ได้เว้ากับลูกค้าเนาะเออแม่นอยู่คันเฮ็ดงานกับคนไทยนำกันนะ ไปทำความสะอาดหรือว่าไป คันไปงานนวดจังซี่งานนวดก็ต้องได้คอนแทคกับลูกค้าเด้ก็ต้องได้เว้าได้หยังกับลูกค้าคือกันงานนวดก็ต้องได้เว้าล่ะอย่างน้อยๆก็ต้องบอกว่าลูกค้าว่าลุกขึ้น ก้มลงเงยขึ้นก็ต้องได้บอกแม่นบ่งานหยังก็สั่ง แต่ว่าขายงานน่ะ คันไปร้านอาหารเฮ็ดงานร้านอาหารกับหมู่คนไทยกับอีหยังกับคนไทยจังซี่มันก็แม่นอยู่ก็เฮ็ดแต่อยู่ในครัวในหยังจังซี่นะคันบ่คิดว่าสิพัฒนาเจ้าของคันบ่คิดว่าสิอยู่คันคิดว่าสิอยู่ตรงนั้นไปตลอดจังซี่ก็บ่มีปัญหาจ้ะบ่เรียนก็บ่มีปัญหาจ้ะ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะจะเว้าเรียนแรงขั้นต่ำชั่วโมงละหกสิบห้าโครนน่ะมันต้อง โอ้ยไผสิไปเฮ็ดเนาะมันต้องร้อยกว่าโครนขึ้นไปจ้ะพี่น้องร้อยกว่าโครนนี่ก็ตกสามร้อย สี่ร้อยบาทบ้านเฮาอยู่ มันก็โอเคอยู่ขั้นต่ำก็ได้แต่ว่าแต่ละอาชีพแต่ละสายงานก็บ่คือกันจ้ะ เจ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดงานโดนไป จั่งสิค่าแรงเฮาก็ขึ้นจั่งซี้นะไปดูแลคนป่วยไปอั่น อิหยังก็ล่ะเป็นอันผู้ช่วยพยาบาลเป็นพยาบาลจั่งซี้ ไปเฮ็ดงานกลางคืนจั่งซี้เพิ่นได้กะดึกจั่งซี้เพิ่นก็ได้เงินบวก บวกขึ้นมาอีกเด้พี่น้อง เงินบวกขึ้นมาอีก ชั่วโมงหนึ่งนี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นผู้ลางคนก็แล้วก็เฮ็ดงานแบบ เสาร์อาทิตย์หรือว่าตรงกับวันสำคัญจั่งซี้ก็ได้ double แรงพู้นเดะได้สองแรง ได้สองแรงซุมเพิ่นเฮ็ดงานโดนๆน่ะผู้หญิงไทยก็ได้เนาะ เงินเดือนได้เป็นแสนกว่าบาทบ้านเราพู้นเดะ บ่แม่นขี้หลายๆเดะ แปดหมื่นเก้าหมื่นแสนกว่าบาทบ้านเรา พู้นแหล้วเขาเจ้าเฮ็ด บ่แสนกว่าจั่งใดเนาะเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นเนาะ แสนกว่า ได้อีหลีจ้ะได้อีหลีบัดนี้ผู้ลางคนน่ะเพิ่นก็เก่งแม่นบ่เพิ่นก็ไปขับรถบัสขับรถบัสขับรถสิบล้อพู้นเดะผู้หญิงไทยนั่นน่ะ ห้างก็หลาย ซุมขับรถนี่ก็ได้ดีจ้ะ ซุมขับรถนี่ก็ได้ดี อีกอย่างหนึ่งน่ะคันเรามีประสบการณ์การทำงานนี่ แม่นเราย้ายไปหางานหม้องใหม่จั่งซี้คันเรามีประสบการณ์การทำงานอยู่ในสวีเดนแล้วจั่งซี้ เราก็หางานง่ายกว่ากันจ้ะหางานง่ายอีกแบบหนึ่งจ้ะ โอ้กินกาแฟก่อนจ้ะกาแฟสิเย็น นั่นล่ะจ้ะมาเว้าสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟังว่า ค่าแรงนี่ มันได้เท่าใดเนาะขั้นต่ำมันได้เท่าใดก็ ความรู้บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าก็ เว้าเรื่องเอาประสบการณ์เจ้าของแล้วก็เรารู้เราเห็นกับ คนรอบข้างจั่งซี้ประสบการณ์ที่เรารู้เราเห็นมาจั่งซี้นะเว้าสู่กันฟังจ้ะพี่น้อง เว้าสู่กันฟัง ทักทายกันพี่น้อง พอได้เว้าได้คุยกันเนาะ ยามมื้อเช้านี่รถรุ่นวันรุ่นวันรุ่นวัน จักว่ารถเจนหิมะ จักว่ารถเจนหิมะจักว่ารถอันโห้ยหินเอาหินนั่นแม่นพี่น้องมาโห้ยนำทาง เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every